สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถมือสองนะครับวันนี้ผมช่างวัดครับร้านโชคธนันชัยแท็กเตอร์บ้านละยุงตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคลิปนี้เรามาเจอกันนะครับเป็นคลิปของวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับเดือน พฤษภาคมนะ2568 นะครับซึ่งผมก็มี L5018 มารีวิวแล้วก็มานำเสนอให้กับ ผู้ชมนะและก็ FC ของผมได้ชมกัน 1 คันนะครับตัวนี้นะครับเป็น L5018 ตัว DT ธรรมดานะครับจดทะเบียนปี 63 เป็นรถปี 63 นะครับสภาพใช้งานก็แจ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ที่พิเศษนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ปรับฐานล้อได้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเงียบนิดนึงนะให้ดูว่ารถมันสวยจริงๆแล้วก็สดนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับเป็นรถมือ2รถบ้านแท้ 100% คันนี้ผมการันตีเองนะครับผมกล้ารับประกันเครื่องยนต์ให้ถึง3เดือนนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ผมรับประกันให้เลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ L32 นะที่อยู่ด้านข้างผมรับประกันเครื่องและก็รับประกันเกียร์ให้ได้นะ1นะด้วย ปีที่สูงนะครับ2ด้วย ความสดของตัวรถนะครับคันนี้มีความพิเศษนะมีความโดดเด่นนะครับตรงที่ฐานล้อปรับได้นะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับความพิเศษของรุ่นนี้ว่ามีอะไรบ้างก็อย่าเพิ่งนะฮะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะครับรอชมคลิปนี้ให้จบก่อนนะฮะมาเริ่มต้นกันนะฮะเริ่มต้นตัวแรกนะครับ ยางนะครับยางหน้าตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับสำหรับยางหน้านะฮะสีตัวรถตัวนี้นะครับอยู่ที่ 90% เป็นสีเดิมไม่ได้ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว สำหรับคันนี้นะครับแล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับพวกนี้นะไม่หลุดไม่ล่อน สติกเกอร์ตัวนี้อยู่นะแล้วก็ อะไรนะท่อนคลัตช์นะครับยังไม่เคยตัดนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็สีนะในส่วนของบางคนก็เป็นสีเดิมนะครับ ตัวนี้คือฐานล้อนะครับตัวนี้เป็นปรับฐานล้อได้นะครับแล้วก็พิเศษนะครับในส่วนของผานหลังด้านนี้นะฮะ ผานหลังด้านนี้นะฮะ มีหลายคนหลายท่านว่าโอ้ยเปลืองลูกปืนช่างวัดนะครับผมนะฮะผมจะบอกได้เลยว่าตัวนี้เขาทำมาพิเศษก็คือมีตัวอัจจรบี นะตัวนี้มีตัวอัจจรบีครับ ใช้กันยาวๆผมการันตีเองใช้กันยาวๆนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นผาน5ให้นะฮะ แล้วก็ใบเต็มนะครับเป็น245นะฮะ24546 F Heavy นะ Heavy Plus นะครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาหางลงก่อนนะอันนี้เป็นการขึ้นโชว์นะครับว่าหางนะไม่ตกแน่นอนนะแล้วก็ไม่มีอาการดีดนะครับ เอาลงเรียบร้อยนะครับ รถสวยนะครับรถสวยเกรด A สำหรับคันนี้เกรด A แน่นอน นะครับช่วงนี้นะผมคัดเกรดคัดสภาพรถแทรกเตอร์ให้พี่น้องนะครับได้ใช้งานกันผมทำมาอยู่ประมาณ4 ปีแล้วนะครับที่คัดเกรดมาส่งมาให้กับลูกค้านะครับเริ่มแรกนะครับก็ความสวยของตัวรถก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเราก็มา ปรับปรุงในส่วนของเรื่องราวต่างๆนะครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเราก็มาปรับปรุงให้นะก็เป็นรถที่สภาพเกิน 80-90 ขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัว L5018 คันนี้นะครับยางหลังนะครับยางดีทั้ง4เส้นเลยนะยางหลัง ยางหลังตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 85% นะครับแล้วก็เป็นรุ่นนะครับเขานะ ปรับฐานล้อนะครับเราสามารถนะขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะหรือจะเอาให้แคบลงก็ขึ้นอยู่กับหน้าตานะครับและขึ้นอยู่กับหน้างานของเรานะฮะท่านใดสนใจนะครับคันนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่นะครับ 445,000 บาท อุปกรณ์2ชิ้นนะครับมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะตามที่ผมรีวิวในขณะนี้เลยนะครับอุปกรณ์2ชิ้นผานหน้าผานหลังนะเอกสารนะฮะเอกสารพร้อมโอนนะครับสำหรับ L5018 คันนี้ท่านใดสนใจครับ062นะ4617623แล้วก็เบอร์082 129 5132นะครับเบอร์นี้นะฮะท่านสามารถโทรได้นะครับไม่ว่าจะปรึกษาในเรื่องต่างๆได้นะฮะเรารับประกันเครื่องยนต์ให้3เดือน นะส่งฟรี300กิโลเมตรครับพร้อมของแถมอีกหลายรายการท่านใดสนใจนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในรถของความเดิมของตัวรถแล้วนะครับแล้วก็หรือจะชอบเป็นรถบิวเราก็มีให้ท่านได้เลือกชมนะฮะรถนะฮะที่จอดอยู่ในร้านตรงนี้นะครับก็มีเกือบ20คันนะครับในส่วนของโซน A โซน B แล้วก็โกดัง1โกดัง2นะฮะท่านใดสนใจนะฮะที่จะสะดวกในการเดินทางมาดูตัวรถก็เรียนเชิญครับหลักกิโลเมตรที่19นะฮะถนนเส้นร้อยเอ็ดวาปีปทุมนะปากทางบ้านหนองคูโคกท่านเข้ามาได้เลยนะครับหรือจะปัก GPS มานะครับร้านโชคธนันชัยแท็กเตอร์นะก็จะถึงโกดัง1โกดัง2เลยนะครับโชคธนันชัยแท็กเตอร์นะปักหมุดมาเลยนะฮะปักหมุดมาได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับก็ถึงร้านแน่นอนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับ L5018 ตัว DT เป็นปี63คันนี้ 445,000 บาท